ครับสวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพวันนี้ทองมีสามดาวได้เดินทางมาหาคุณพ่อแดง ประจำงวดวันที่ สิบหก เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก คุณพ่อแดงฝันเห็นหลานชายค่ะ หลานชายมาดึงขา มาดึงขาบอกเลข ให้คุณพ่อแดงไปหาอยู่ป่าสา บอกเลขสามโตวค่ะท่านผู้ชม สามโตวเด็ดเด็ดๆจะเป็นเลขดีๆตัวไหนเนาะค่ะเนาะ ไปฟังกับคุณพ่อแดงพร้อมๆกันค่ะก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้ทองมีสามดาวนำไปเด้อค่ะ ไปรับชมรับฟังกับคุณพ่อแดงพร้อมๆกันเลยค่ะ
กับสวัสดีครับพ่อแดงครับสวัสดีคร
สวัสดีครับผมสวัสดี
สวัสดี
ับ
ครับ
ค่ะ พ่อแดงสวัสดี
ครับเนาะ
ครับผม
ค่ะ
อันคือเป็นตาย้านแต่พ่อแดงเว้าสู่ฟังในฝันว่าจังได๋ก็ครับ
มันมัน มันเข้าขามันนะครับ อยู่ในป่าสา
ไผฆ่า
อัน เขาตีมันตาย
โอ้ครับ
อันมันบ้านไปเอาในเด้ออยู่หันอยู่ป่าสาไปซั่นสามตัวมันยังแต่สามตัวซั่นลูกปืนแล้วว่าซั่น
ปืน
ลูกปืนสามตัวว่าซั่น
ปืนสามลูก
ครับ
เข้าขาดเข้าขาร้านอันตายบ่
ครับ มันบอกบอกว่าไปเอาในเด้อลูกปืนอยู่หันสามลูกว่าซั่น
ลูกปืนสามลูก
ครับ ปืนมีอยู่อะมีอยู่หันกระบอกหนึ่ง
ครับ
ปืนน่ะกระบอกหนึ่ง
ครับ
ตั้งลูกปืนน่ะสามลูก
ครับ
ปืนบอกหนึ่ง
ปืนบอกหนึ่ง
ครับให้ไปเอาเด้อว่าซั่น
ครับ
เออสิไปเอาหรอกว่าซั่น
ครับ
ผมก็ได้วางใจ
ครับ
เลยก็ได้นั่งไปนั่งมาบาดนี้เพิ่นก็ได้แล่นเข้าไปป่าบาด
แล่นเข้าป่าช้านั่นล่ะ
ครับ ไปบาดนี้ ผมก็ได้นำไป
ครับ
ไปกับแม่นอีดีปืนสามบอกหนึ่งปืนสามลูก
ก็เห็นอีหลีบ่นำไปเบิ่งอะนะ
ครับ
ป๊าดโธ่อู้ยเป็นเรื่องจริงอีหลีเดะเนาะ
ครับผม
เพิ่นมาเข้าฝันแล้วก็นำไปเบิ่งปืนกับลูกก็มีอีหลี
ครับ
ฮ้วยคือแปลกแท้บาด
ปืนของแท้เลยละ
ของแท้เลย
ครับ
เพิ่นเป็นหยังจั่งตายถูกยิงตายหรือถูกตีตายเกาะ
ถือตีตาย
โอ้แสดงความเสียใจนำหลายๆ
ครับ
อืมครับ
เพิ่นก็มาบอกในความฝันว่าให้ไปเบิ่งเอาเรือปืนมาเลย
ครับ
ไปเบิ่งกับแม่นอีหลี
ครับ
ปืนบอกหนึ่งครับลูกปืนสามลูก
เออครับผม
มันก็ของแท้เลยอยู่ป่าสาเลย
ครับผมอยู่ในป่าช้าเลย
ครับ
ตายมื้อใดล่ะนี่
ตายเมื่อวานนี่ครับ
เมื่อวานนี่
ครับ
สดๆร้อนๆนี่
ครับ
ครับผม อืม
ตายสดๆเลยล่ะ
ครับผม โอ้
บัดนี้เพิ่นก็มาเข้าว่าฝันผมก็ไปที่ละบาดนี้ไปก็เห็นอีหลี
ครับ เห็นอีหลี
บัดนี้หลวงพ่อว่า ไอ้อันเจ้าไปเขาไปยังหันไปปาวี่ภาษา
อืม
ผมไปเบิ่งปืนแล้วครับว่าซั่น
ครับ
หลวงพ่อก็ย่างนำก้นไป
ครับ
ก็เห็นนำกันอีก
เห็นนำกันอีหลีอีกโอ้
ครับ
ครับผม
บัดกูก็มีอันเรื่องมีดาวอยู่ปานบ่ระว่า
อืม
ไปเห็นก็ลูกปืนสามลูกกับปืนบอกหนึ่ง
ครับ อืม
หลวงพ่อก็เลยเห็นแล้วว่าป่าโธ่ไผลักไว้เอาลูกปืนเอาหยังมาทิ้งไว้นี่
เออ
ผมมาโมจากแล้วผมอันเขาฝันบะผมฝันมาเขาบอกมาเอาปืนครับลูกปืนอยู่นี่ว่าซั่น
ครับ
ผมก็เลยเข้าป่าว่าซั่น
ครับ
หลวงปู่สิเข้าไปนำบ่ไปที่เราว่าซั่น
ครับ
ไปแล้วหลวงปู่ก็เห็นอีหลี
ครับ
เห็นลูกปืนอยู่หั่นสามลูก
อืม
กับปืนบอกหนึ่ง
ครับ
ปืนน่ะเขาขี้สนิมแล้วล่ะ
ครับ เพิ่นบอกเลขบ่อันหลานที่มาหานั่นน่ะนะที่ตาย
บ่ครับมีแต่บอกว่าไปเอาปืนครับอันลูกปืน
อืม ปืนบอกหนึ่งเอาคันถ้าแปลเป็นเลขพ่ออันพ่อแดงสิแปลเป็นตัวใดครับ
ผมมาเป็นแปดคนแล้ว
ปืนก็แปดเนาะ
ครับ
แปดหยังล่ะพ่อพ่อพ่อแดง
ลูกก็สามแต่นี่
ลูกก็สามลูกแล้ว
ครับ
ปืนบอกหนึ่ง
ครับ
แปดสามแปดหนึ่ง
แปดสามบ่ครับพ่อแดง
ครับผม
อืมคันถ้าเป็นเลขสามตัวล่ะครับ
ผมก็เอาหนึ่งแล้วใส่
ครับ
อืม
แปดสามหนึ่ง
ครับ
ครับผมแปดสามหนึ่งเนาะ
ครับผม
อืมอายุหลานที่ตายไปจักปีละบาดนี้
อันสี่สิบครับ
สี่สิบปี
ครับ
เออก็เอาสี่ศูนย์โลดเนาะ
ครับ
อาจสิออกมาอายุเพิ่นก็ได้
ครับ
ครับผม อืมฝันเมื่อคืนนี่ที่บ่
ครับ
โอ้ก็ขอแสดงความเสียใจครับพ่อแดงเนาะครับเนาะที่สูญเสียญาติพี่น้องครับผม
ครับ
ไปเอาอยู่นำเอาอยู่ในป่าช้าเลยมันมาเฮ็ดจังไดมาดึงขาหรือจับนั่นจับนี่มันเฮ็ดหยัง
จับแขน
มาจับแขนปลุกเลยบ่
ปุ๊บเลยไปเอาว่าซั่น
อืม
ไปเอาแต่ลูกปูก็ไปรับอีก
ครับ
ไปหอดแล้วว่าหอด ปืนอันจังได้จะเข้ามาอยู่ป่าพี่ภาษา
เออ
ลูกปูเราก็เห็นคือกันนี่นี่ก็ผม
หลวงปู่ก็เห็นคือกัน
ครับ
อืม
เพราะว่าอัน ไปอันนี้เพิ่นเด้
ครับ
ชวนเพิ่นไปเบิ่ง
ครับผม ครับเอาคักๆเอาคักๆเด้อพ่อแดง
ครับผม
แปดสามหนึ่งเนาะ
ครับผม
แปดสามหนึ่งแปลเป็นเลขเด็ดๆให้งวดวันที่สิบหกเมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนาะ
ครับ
ครับผมครับผมอู้ยแน่นอนครับเทวดาบ่ได้มาบอกเลขบ่ล่ะพ่อแดงช่วง
บ่ครับ
อืม ครับครับครับเอาก็บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
ปูมีตะ
มีหยังเพิ่มเติมอีกครับ
บ่มีครับ
บ่มีเนาะ
ครับ
มีซ้ำนี่เนาะ
ครับผม
ครับผมครับผมครับขอบคุณพ่อแดงได้หลาย
ครับ
ขอบคุณค่
ที่
ครับผม
ะขอบ
ให้ตัวเลข
นี่เนาะค่ะท่านผู้ชม เลขของคุณพ่อแดงแคปหน้าจอยเบิ่งเด้อค่ะ คุณพ่อแดง ฝันเห็นหลานชายเนาะค่ะเนาะมาดึงแขนค่ะท่านผู้ชมมาดึงแขน ให้ไปหาปืนอยู่ป่าสาปืนหนึ่งกระบอก มีสามลูก คุณพ่อแดงก็เลยตีให้เป็นเลขแปดสามหนึ่งแปดสามหนึ่งค่ะท่านผู้ชม ก็ตัดหน้าตัดหลังเล่นเนาะค่ะ แล้วอายุของหลานชายก็อายุสี่สิบปีค่ะท่านผู้ชม ก็เอาไว้เป็นแนวทางนะคะเนาะแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ประจำงวดวันที่ สิบหก เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะสำหรับคลิปนี้ท่อมีสามดาวกศิลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะขอให้โชคโชคมั่นหมานเฮงเฮงรวยๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าเพิ่งเผาไปใส่เนาะค่ะท่านผู้ชม ทองมีสามดาวมีของดีมาฝาก เอฟ ซี ค่ะ ก็ไปรับชมรับฟังของดี กับเบาแอมลอทงกันเลยค่ะ
แอมมาทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐาน ให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา ไม่ตามหมายยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชมเบาแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่เลยเลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง เบาแอมเราทงกับบ่ล่อซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ
ครับ